รายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาลสาม ยุติธรรมวิทยา ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาลสาม ยุติธรรมวิทยา ก่อตั้งเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยตั้งแต่วันที่สองเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ปรับเปลี่ยนการจัดการศึกษา เป็นชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาลสาม ยุติธรรมวิทยา ปัจจุบันมีนายวิทยาอัมพล เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาลสาม ยุติธรรมวิทยา มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น หกสิบสาม คน ประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวนหนึ่งคน พนักงานครูจำนวน สี่สิบแปด คน พนักงานจ้างสอนจำนวน สอง คน พนักงานจ้างตามภารกิจจำนวน เจ็ด คน และพนักงานจ้างทั่วไปจำนวน ห้า คน บุคลากรแยกตามวิทยาฐานะประกอบด้วย ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญจำนวน หนึ่ง คน ครูเชี่ยวชาญจำนวน สิบสี่ คน ครูชำนาญการพิเศษจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ครูชำนาญการจำนวน หก คน และครูจำนวน หนึ่ง คน ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน จากกราฟแสดงจำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเห็นได้ว่ามีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น รายงานผลการศึกษาต่อของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เพื่อเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนที่เข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาจำนวน แปดสิบหก คน ประกอบอาชีพจำนวน สิบหก คน จากจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง คน สถานศึกษาที่นักเรียนได้เลือกเข้าศึกษาต่อ ได้แก่ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยขอนแก่น สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยรามคำแหง สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม วิทยาเขตจังหวัดขอนแก่น วิทยาลัยอาชีวศึกษาสกลนคร สารพัดช่าง โรงเรียนจ่าอากาศกทม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ ไทยออสเตียน วิทยาลัยเทคนิคภูพาน วิทยาลัยเทคนิคสกลนคร วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม มหาวิทยาลัยพะเยา มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น ซอยวัชรพล กทม ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม รายวิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดเก้าห้า รายวิชาคณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ สิบเก้าจุดแปดหนึ่ง รายวิชาวิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ และรายวิชาภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ ยี่สิบแปดจุดแปดหนึ่ง เมื่อเปรียบเทียบผลการทดสอบกับปีที่ผ่านมา พบว่ารายวิชาภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าปีที่ผ่านมา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก รายวิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบสองจุดสี่สาม รายวิชาคณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง รายวิชาวิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสาม รายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบสามจุดห้าสาม และรายวิชาภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ ยี่สิบสามจุดเก้าห้า เมื่อเปรียบเทียบผลการทดสอบกับปีที่ผ่านมา พบว่ารายวิชาภาษาไทย และรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าปีที่ผ่านมากิจกรรมและโครงการเด่น โครงการค่าใช้จ่ายในการส่งเสริม และนำผู้เรียนไปร่วมกิจกรรมการแข่งขัน ทักษะทางการศึกษา หรือการแข่งขันกีฬาภายในและต่างประเทศ นักเรียนและครูได้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นักเรียนและครูได้เข้าร่วมทดสอบความรู้ความสามารถ และเข้าร่วมแข่งขันด้านวิชาการ กีฬาและนันทนาการ ภายในและต่างประเทศ นักเรียนและครูได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันด้านวิชาการ กีฬาและนันทนาการในระดับต่างๆ โรงเรียนได้เข้าร่วมจัดนิทรรศการ เผยแพร่ผลงานนักเรียน ครู และโรงเรียนในระดับต่างๆ นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินงานตามโครงการ กิจกรรม โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ค่ายแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แปดกลุ่มสาระการเรียน ค่ายภาษาไทย ค่ายคณิตศาสตร์ ค่ายคุณธรรมจริยธรรม ค่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ ค่ายศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ ค่ายวิทยาศาสตร์ ค่ายภาษาสู่สากล ค่ายการงานอาชีพ กิจกรรมการจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาลสาม ยุติธรรมวิทยา ได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน ยี่สิบห้า รายการ ในแต่ละกลุ่มสาระได้ดำเนินการคัดเลือกนักเรียนที่มีความสามารถและศักยภาพเข้าร่วมการแข่งขัน ทำการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อช่วยพัฒนาทักษะและความมั่นใจของนักเรียน ดูแลเอาใจใส่ให้นักเรียนมีความพร้อม ทั้งร่างกายและจิตใจ จะช่วยให้นักเรียนสามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ ความสำเร็จในการแข่งขันจะช่วยสร้างความภาคภูมิใจให้นักเรียน โรงเรียน และชุมชน